สวัสดีค่ะ พบกับคุณ KruMay อีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องบั้งไฟบุผชาตินะคะ บทที่ 9 นะคะ ก็คือการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นการทำแบบฝึกทักษะท้ายบทเรียนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนยังพอจำได้อยู่ไหมคะว่าเราเนี่ยได้ช่วยคุณลุงผู้ใหญ่นะคะ โป้งกับก้อยเนี่ยก็มาช่วยกันเพื่อให้อิ่มเนี่ย มาเก็บดอกไม้ในสวนดอกไม้ของลุงผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ช่วยกันเขียนโปรแกรมนะคะ ดอกไม้นั้นนำเอาไปไหนคะ เอาไปให้คุณแม่เพื่อทำตกแต่งประดับบั้งไฟนั่นเองนะคะ แต่ปรากฏว่าตอนที่เขียนนั้นนะคะ ทั้งสองก็ได้ใช้บัตรคำสั่งนะคะ ซึ่งสั่งให้อิ่มเนี่ยซึ่งเป็นหุ่นยนต์เนี่ยทำงานตามบัตรคำสั่งนะคะ แล้วก็มีการข้อผิดพลาดเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็ได้ช่วยกันหาข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็แก้ไขโปรแกรมนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็ทำงานให้สำเร็จนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้รู้จักคำ keyword นะคะ 4 คำนะคะ เป็นคำสำคัญนะคะ ซึ่งคำแรกนั่นก็คือทำนายผลลัพธ์นะคะ ในเรื่องเนี่ยโป้งก้อยเนี่ยก็มีการทำนายผลลัพธ์ของโปรแกรมที่ลูกของลุงผู้ใหญ่เนี่ยได้เขียนไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ตรวจสอบผลลัพธ์นะคะ ก็มีการทดสอบผลลัพธ์หรือทดสอบโปรแกรมนะคะ สถานะเริ่มต้นยังจำได้ไหมคะว่าที่อิ่มเนี่ย ตรงสถานะเริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มต้นผิดก็ทำให้กระบวนการหรือว่าขั้นตอนของโปรแกรมเนี่ยผิดไปเลยนะคะเราก็ต้องมาแก้ไขนะคะ ในการแก้ไขนั้นเราจึงได้รู้จักคำศัพท์อีกหนึ่งคำก็คือคำว่า debug นะคะนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้ฝึกทักษะกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ฝึกทักษะพร้อมไปกับคุณครูนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะสำหรับบทที่ 9 นั้นนะคะบั้งไฟบุผชาตินั้นนะคะ เมื่อเราเรียนจบสิ่งที่เราจะได้ก็คือข้อที่1นะคะทำนายผลลัพธ์จากขั้นตอนการแก้ปัญหานะคะ ข้อที่ 2 ตรวจหาข้อผิดพลาดและแก้ไขโปรแกรมยังจำได้ไหมคะ ที่โป้งกับก้อยเนี่ยก็ช่วยกันทำนายผลลัพธ์จากนั้นก็แก้ปัญหานะคะ แก้ปัญหาแล้วก็นำไปทดสอบนะคะ เมื่อเจอข้อผิดพลาดก็หาข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็แก้ไขแล้วก็นำไปทดสอบอีกจนใช้งานได้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกทักษะรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์นะคะ หน้าปกนี่จะมีเขียนคำว่าเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ของสสวทนะคะ ซึ่งในแบบทักษะนะคะเราจะ ไปทำชุดทักษะบทที่ 9 นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 53 นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยก็ไปเปิดทบทวนได้ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูก็อยากให้พวกหนูเนี่ยดูไปพร้อมกันกับคุณครู แล้วก็ตั้งใจนะคะ มีสมาธินะคะ แล้วก็ช่วยกันคิดตามนะคะ มาดูใบกิจกรรมที่ 9.1 นะคะ อ่านคำชี้แจงกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาการแสดงผลตัวเลขดิจิทัลทางซ้ายมือนะคะนี่นะคะฝั่งนี้นะคะและคำสั่งในการสร้างตัวเลขดังกล่าวอยู่ทางด้านขวามือก็คือฝั่งนี้นะคะคำสั่งนะคะและตอบคำถามต่อไปนี้จากภาพและคำสั่งตัวเลขดิจิทัลที่ปรากฏคือเลขใดระหว่าง0ถึง9นะคะนักเรียนดูนะคะคำสั่งเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่คำสั่งคะ1 2 3 4 5 6 7 7คำสั่งนะคะแล้วก็เช่นเดียวกันนะคะฝั่งตัวเลขดิจิทัลเนี่ยก็จะแสดงผลทั้งหมดกี่แถวคะ1 2 3 4 5 6 และ 7 นะคะก็มี 7 แถวแสดงว่าคำสั่งที่ 1 นี้นะคะก็จะเป็นการทำงานของแถวที่ 1 นั่นเองนะคะดำ4หมายความว่ามีช่องสีดำนะคะสีดำเนี่ยทั้งหมด 4 ช่องนะคะพอแถวที่2นะคะนักเรียนจะเห็นคำสั่งดำ1ขาว2ดำ1นะคะดำ1ขาว2ดำ1นะคะแถวที่3นะคะคำสั่งที่3ดำ1ขาว2ดำ1ก็ถูกต้องนะคะคำสั่งที่4ดำ1ขาว2ดำ1ก็ถูกต้องเช่นกันนะคะคำสั่งที่5ดำ1ขาว2ดำ1ก็ถูกต้องเช่นกันนะคะคำสั่งที่6ดำ1ขาว2ดำ1ดำ1ขาว2ดำ1ก็ถูกต้องนะคะและคำสั่งที่7ดำ4ดำ4นะคะเป็นยังไงคะนักเรียนมองเห็นภาพออกหรือยังเอ่ยว่าเลขดิจิตอลเนี่ยปรากฏเลขอะไรนะคะมาดูการทำงานของ โปรแกรมนี้กันนะคะคำสั่งนี้นะ คำสั่งที่1นะคะดำ4นะคะ คำสั่งที่2นะคะคำสั่งที่3ดำ1ขาว2ดำ1นะคะคำสั่งที่4ดำ1ขาว2ดำ1คำสั่งที่5ดำ1ขาว2ดำ1นะคะคำสั่งที่6ดำ1ขาว2ดำ1และคำสั่งที่7ดำ4นะคะ นะคะเห็นเป็นเลขอะไรนะคะนักเรียนเฉลยนะคะเป็นหมายเลข0นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่2นะคะให้นักเรียนปรับแก้ภาพและคำสั่งด้านล่างนี้ให้เป็นคำสั่งในการสร้างเลข8ในภาพข้างล่างนี้นะคะนักเรียนก็จะมองเห็นเป็นเลขอะไรคะเป็นเลข0นั่นเองนะคะทีนี้อันนี้ก็คือคำสั่งที่เป็นของเลข0นะคะเราก็มาดูกันว่าถ้าเราจะทำเป็นเลข8นี่เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ นักเรียนคิดว่าถ้าเป็นเลข8เนี่ยเราจะต้องเพิ่มสีดำตรงไหนหรือเพิ่มสีขาวตรงไหนคะลองคิดกันดูนะคะ มาดูกันนะคะ คำสั่งที่1นะคะดำ4นะคะ คำสั่งที่2ดำ1ขาว2ดำ1นะคะคำสั่งที่3ดำ1ขาว2ดำ1นะคะใครคิดเหมือนครูไหมคะว่าคำสั่งที่4เนี่ยดำ1ขาว2ดำ1เนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นดำ4นะคะ นะคะเพื่อให้ได้เลข8นะคะคำสั่งที่5ดำ1ขาว2ดำ1นะคะคำสั่งที่6ดำ1ขาว2ดำ1คำสั่งที่7นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ เป็นดำ4นั่นเองนะคะก็จะได้เลข8นึกภาพออกไหมคะว่าถ้าเราจะเขียนคำสั่งเนี่ยมันจะต้องเรียงลำดับแต่ละบรรทัดเลยนะคะก็คือคำสั่งที่1นะคะก็โปรแกรมก็จะทำงานตามคำสั่งที่1พอคำสั่งที่2โปรแกรมก็จะทำงานเป็นไปตามลำดับไปนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่3กันนะคะให้นักเรียนเขียนคำสั่งในการสร้างเลข4นักเรียนลองกดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วลองคิดดูสิคะว่า ถ้าจะสร้างเลข4เนี่ย นักเรียนเนี่ยลองแลเงาก่อนก็ได้นะคะว่าแถวที่1เนี่ยจะต้องใช้สีดำตรงไหนบ้างสีขาวตรงไหนบ้างลองกดหยุดแล้วก็หาคำตอบดูนะคะ เอาละค่ะมาดูเฉลยกันนะคะก่อนอื่นเราก็จะแรงเงาก่อนให้เพื่อได้เลข4ดิจิทัลนะคะ ได้เหมือนคุณครูไหมคะทีนี้เราก็มาร่างคำสั่งกันนะคะเริ่มจากคำสั่งที่1ก่อนนะคะคำสั่งที่1เนี่ยเราก็จะสั่งให้แถวที่1ทำงานนะคะแถวที่1เนี่ยจะเริ่มด้วยสีดำ1ช่องนะคะสีขาว2ช่องแล้วก็สีดำ1ช่องนะคะเพราะฉะนั้นคำสั่งที่1ก็จะเป็น ดำ1ขาว2ดำ1นะคะคำสั่งที่2ล่ะคะนักเรียนลองตอบกันสิคะ ถูกต้องค่ะดำ1ขาว2ดำ1นะคะ คำสั่งที่3นะคะ ยังเป็นเช่นเดิมอยู่ใช่ไหมคะดำ1ขาว2ดำ1นะคะ คำสั่งที่4ล่ะคะคำสั่งที่4ก็จะเป็นสีดำทั้งหมด4ช่องนะคะก็จะเป็นดำ4นะคะ คำสั่งที่5นะคะก็จะเป็น ขาว3ดำ1นะคะคำสั่งที่6ขาว3ดำ1นะคะและคำสั่งที่7ก็เช่นเดียวกันขาว3ดำ1เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอได้แนวคิดในการสร้างตัวเลขดิจิทัลโดยใช้คำสั่งเป็นลำดับหรือยังคะ ไปดูข้อต่อไปกันนะคะ ให้นักเรียนบอกเลขดิจิทัลของคำสั่งนี้มาดูคำสั่งกันนะคะ คำสั่งที่1ดำ4นะคะคำสั่งที่2ดำ1ขาว3นะคะถ้านักเรียนมีกระดาษหรือปากกาอยู่ในมือนักเรียนก็ลองแรงเงาดูนะคะ คำสั่งที่3ดำ1ขาว3นะคะคำสั่งที่4ดำ4นะคะคำสั่งที่5ขาว3ดำ1นะคะคำสั่งที่6ขาว3ดำ1และคำสั่งที่7ดำ4เราได้ชุดคำสั่งมาแล้วนะคะทีนี้โจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยบอกว่าเป็นเลขอะไรนะคะเลขดิจิตอลเลขอะไรนะคะมาดูกันนะคะคำสั่งแรกดำ4นะคะคำสั่งที่2ดำ1ขาว3นะคะคำสั่งที่3ดำ1ขาว3นะคะต่อไปคำสั่งที่4นะคะดำ4นะคะคำสั่งที่5ขาว3ดำ1นะคะคำสั่งที่6ขาว3ดำ1คำสั่งที่7ดำ4พอนึกออกหรือยังคะว่าเลขอะไรนะคะ เลข5นั่นเองนะคะเลข5ที่เป็นแบบดิจิทัลนะคะนะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ จากข้อ4นะคะ หากเปลี่ยนคำสั่งในบรรทัดที่5นะคะบรรทัดนี้นะคะและบรรทัดที่6นะคะจะได้เลขอะไรดูนะคะว่าเขาให้เปลี่ยนเป็นอะไรนะคะคำสั่งที่5ให้เปลี่ยนเป็นนะคะจากขาว3ดำ1นะเปลี่ยนเป็นดำ1ขาว2ดำ1เรามาเปลี่ยนกันนะคะบรรทัดที่5 1 2 3 4 5บรรทัดนี้นะคะ ดำ1ขาว2ดำ1นะคะ ต่อไป คำสั่งที่6นะคะคำสั่งที่6จากขาว3ดำ1เปลี่ยนเป็น ดำ1ขาว2ดำ1เหมือนกันเลยนะคะกับคำสั่งที่5ดำ1นะคะคำสั่งที่6นะดำ1ขาว2ดำ1เห็นเป็นเลขอะไรคะนักเรียนเป็นเลข6นั่นเองค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่6นะคะใบกิจกรรมที่ 9.1 ถ้าคำสั่งที่2และคำสั่งที่3ของตัวเลข1มีรายละเอียดตามที่กำหนดด้านล่างนักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ของคำสั่งจะเป็นเลขใดอันนี้นักเรียนจะได้ลองคิดกันนะคะมาดูกันนะคะว่าคำสั่งที่2และคำสั่งที่3เป็นคำสั่งใดนะคะ คำสั่งที่2ขาว3ดำ1ขาว3ดำ1คำสั่งที่2เราก็จะอยู่ที่บรรทัดที่เท่าไหร่คะนักเรียนบรรทัดที่2นะคะก็คือบรรทัดนี้นะคะต่อไปคำสั่งที่3นะคะ ขาว3ดำ1เหมือนกันนะคะคำสั่งที่3ก็อยู่บรรทัดที่3ก็คือบรรทัดนี้นะคะขาว3ดำ1เป็นยังไงคะนักเรียนคิดว่าผลลัพธ์ของคำสั่งจะเป็นเลขใดคะ ข้อนี้คุณครูไม่มีเฉลยนะคะอุ๊ยอันนี้ผิดนะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะติดมานะคะ คุณครูไม่มีเฉลยนะคะแต่จะให้นักเรียนเข้าไปตอบนะคะ ก็วันนี้เนี่ย แบบฝึกหัดนะคะก็คุณครูก็เอามา ช่วยกันคิดกับนักเรียนนะคะพากันคิดพากันทำนะคะก็บายบายโป้งก้อยและอิ่มก่อนนะคะแต่คำตอบข้อเมื่อสักครู่นั้นนะคะที่คุณครูบอกว่าให้นักเรียนช่วยกันลองคิดดูนะคะข้อนี้นะคะข้อนี้นะว่า นักเรียนสามารถย้อนกลับได้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยลองคิดดูว่าจะเป็นคำสั่งเลขอะไรได้บ้างนะคะนักเรียนสามารถตอบได้ที่ ตรงความคิดเห็นนะคะเห็นไหมคะใต้คลิปวิดีโอนะคะนักเรียนพิมพ์ตรงนี้ได้เลยว่านักเรียนเนี่ยคิดว่าเป็นเลขอะไรได้บ้างนะคะ พิมพ์ชื่อมาให้คุณครูด้วยก็ได้นะคะและอย่าลืมนะคะฝากเด็กๆกดติดตามนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อให้ไม่ให้พลาดวิดีโอนะคะหรือในช่วงนี้ใครอยากให้คุณครู ทำวิดีโอเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในวิกฤตการณ์โควิดนะคะเผื่อใครไม่เข้าใจ บทเรียนวิชาไหนเรื่องอะไรก็อยากให้คุณครูทำคลิปอธิบายก็พิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็มีแบบฝึกหัดทักษะที่จะให้นักเรียนเพลิดเพลินเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ